ดูหางเขาเนี่ย ยัดเด้า
อย่าอย่าเอามาตรงนี้ อย่าเอามาตรงนี้
อย่าดิ้นนะลูกเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะวันนี้เอกไดวิ่งไปเจออะไรที่มัน ตื่นเต้นมากนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูพอดีผมไป หาดูปลานะครับแล้วไปเจอ ไปจับมากับลุงวินนะโอ้ตอนที่แรกไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้อง จับมาแบบโคตรตื่นเต้นเลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับมันคืออะไร ลุงวินนี่กลัวจนสั่นอ่ะ <laughs> ว่าจะจับมันมาได้นะน้อง ดู นู่น นู่นนะครับเห็นตัวมันไหมครับ โอ้ <laughs> กระป๋อมใหญ่พี่น้อง โอ้ พอดีผมเอามามัดมันไว้ข้างบนบ้านนี่แหละ อันนี้มันปีนลงไปแล้วก็ตกลงไปข้างล่างนู่นนะ เดี๋ยวผมลงไปจับมันก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปข้างล่างเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูข้างล่างนะพี่น้องเดี๋ยวจับมันไปใส่กรงบ้านลุงไว้เพราะว่าที่บ้านลุงมีกรงกรงใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราลงไปจับมันนะครับไปลงไปดูข้างล่างนู่นครับ นี่พี่น้อง เห็นไหม ตัวเขาใหญ่มากครับ มันค่อนข้างจะดุหน่อยนะ <laughs> กระปอมใหญ่ครับ เดี๋ยวมัด ขาหลังเข้าไว้นะ มันเหมือนมันจะดุมันจะโหดนะครับ มันเอาหางฟาดผมทีนึงแล้วนะ จะเดินเข้าไปหามันนี่มันหางฟาดปุ๊บเลย ไม่รู้มันมาจากไหน ผมจับมันมาได้นะผมจะเอามันเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปสืบดูก่อนว่ามันกินอะไรนะ ไอ้พวกนี้มันกินเนื้อหรือมันกินอ่า กินพืชไม่รู้นะ <laughs> อย่าไปเดินโอ้ยคนย่านอยู่เนาะ จะเอาในคุมมันก่อนใช่ไหม
อืมคุมกับจับเลย
คุมแล้วก็จับมันเอาเนาะ
เอาไปไหว้ไหมล่ะ
เออจะเอาไปอยู่ นี่
เดี๋ยวแอบของไง
ยังอย่าไปดึงอย่าไปดึงพัด <laughs> มันลงมาอยู่ข้างล่างนี่
แล้วจะจับมันยังไง
เดี๋ยวเอาผ้าคลุมหัวมัน มัน มันดุไหม <laughs> ไอ้เหี้ยไม่โคตรกลัวเลย มันไม่เคยเจอนะลุงหวินจับที่แรกกับผมเลยลุงหวินสั่นแล้วงงเลยคำเลย
เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันกระโจน
มันดูดูมันมันกลัวนะมันยกซ้ายยกขวาดูมันเหมือนมันจะป้องกันตัวเองนะ มันมีพิษหรือเปล่าพี่น้องเอ่ย กระป๋อมใหญ่ครับอุ้ยอย่าอย่าอย่ากระโดดด้วยกันเลย มันกินอะไรไม่รู้ปากมันแดงๆนะพี่น้องนะเห็นปากมันไหม โอ้แต่ตัวใหญ่มากครับตัวนี้น่าจะมี น่าจะมี ห้าโล ห้าโลหกโลได้นะผมว่า ใหญ่จริงๆครับ อู้ ปอมใหญ่ ดูหางเขาเนี่ย ยัดเด้า โอ้ เห็นไหมพี่น้องตกใจหมดไอ้บอสหัวล้อใหญ่เลยโอ้ หางมันฟาดเลยพี่น้อง โอ้โคตรโหดอ่ะ ทำไงจับมันนะครับนี่ตอนแรกคุมกับลุงวินนี่กว่าจะเอามันมาได้นี่ ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง เอาแม่ลุงวิน เดี๋ยวตัวต้องตัวช่วยก่อนพี่น้องนะเดี๋ยวเราจับมันไปใส่กรงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลมันก่อนว่ามันคืออะไร อีกัวน่าหรือเปล่าใช่ไหม มันลุงวิน
โอ้กระโดด
คุมมัน คุมมันเหมือนจระเข้น่ะแต่ว่ากระสอบเราไม่มี คุมคุมหัวมัน
ไม่มานะ
<laughs> มันฟาดเลยนะหางมันนะเนาะ คุมไว้ก่อนแล้วก็จับเอา คุมหัวมัน หางมันฟาดไหมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว
นั่นแหละ เออ
จับได้แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย โคตรตื่นเต้นเลย
ไม่ต้องหรอกเข้าได้ละ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเจ้า
รูดรูดไปไปเลย
มันจะกัดไหมเนี่ย
ไม่การสัก
โหไม่กัดหรอก ไม่กัดจริงๆ
ใจเย็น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 ลูกใจเย็นลูก
อืมมันจะกัดอะไรมันโคมมันจะฟาดเอาแต่นั่นแหละ
มันไม่มีเด็กที่ที่โมอะไรได้ลิงอ่ะมันเลยมีก่อน
ฟาดอะไรอย่างเจ็บ
เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ออกก็ได้มั้ง
ว่าช่วยกูด้วย
ฟาดนะ
อืม
โอ้ทำไม
เอา จับไปด้วย
อืม
มันจะจับหัวนะเพราะว่ามันแข็งแรง
อย่าอย่าเอามาตรงนี้ อย่าเอามาตรงนี้
อย่าดิ้นนะลูกเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเชือกกู อย่าตะกุยเลยตะกุย
ถอยก่อนรีบถอยก่อนรีบถอยก่อน
ระวังรถนะ
เฮ้ยมาเลยตรงนี้
เอา อ่ะดีๆนะ มามันก่อนวินเอาเชือกออกให้มันก่อน
เฮ้ยหันมาหน่อยหัน
จับหางไว้ เห็นหางฟาดนะ เดี๋ยวเราใส่กรงนี้ไว้ก่อนนะครับ กรง กรงนี้จะเป็นกรงอ่านก
เลี้ยงนก
ของลุง กรงเก่าแล้ว เดี๋ยวเราใส่ไว้นี่แหละมา ไปอยู่ในนี้ก่อนนะลูก จับหางไว้เลย นะกล้องมา
ระวังฟาดหางเลยนะ
นี่นะครับดูหางมันดิ
ฟาดตก
บ้องตันเนี่ยเนาะพี่น้องนะ ไปเข้าไปอยู่ในนู่นก่อน ฮึบ <laughs> กลัวมันฟาดไหม
ใจเอ
อีกัวน่าแน่นอนเลยเนี่ยใช่เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อีกัวน่า
ใช่ไหมนาย
ใช่เพราะว่าไอ้ ทางกลางมันอ่ะเป็น หนังหนัง
ปิดไว้ก่อน เอาอะไรมามัดไว้กัน
โอ้มันมันจะมุดไปนั่นน่ะ
เหงื่อแตกเลยพี่น้องเลยไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ไม่รู้มาได้ยังไง เดี๋ยวเราขัง
มาบ้านที่นี่
เราขังไว้นี่ก่อน
มามาถึงมาไหนมาบ้านเลยน่ะ
เออไปจับมันมาไปไปเจอมันอยู่ข้างนอกแล้วจับมันมา จับมันมายังไง
เจออยู่
บ้านเรามันมีด้วยเหรอ
บ้านไหน
ไปพี่น้องคันเนี้ย
แปลกๆนะ
มันตัวตัวอะไรใช่อีกัวน่าหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปผมเลย
อีกัวน่าอีกัวน่าอีกัวน่า
จับมันได้เอาขังไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลว่ามันกินอะไรกินพืชกินสัตว์กินเนื้อ
เออเห็นเห็นเห็น
แกเข้าไปอยู่ในปลายซุ่มเข้าไปเลยนู่นอ่ะเออ
ป้ามันมานี่
<laughs> ตัวยังใหญ่เนาะอ่ะพี่น้อง คอมเมนต์ได้นะครับตัวนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้นะอะไรใช่อีกัวน่าหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปผมเลย
อีกัวน่าอีกัวน่าอีกัวน่า
จับมันได้เอาขังไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลว่ามันกินนี่ตอนนี้ <laughs> กลัวสั่นหมด
แต่ฉันว่าจะอุ้มปลามากัน